เรื่อง ญาณของท่านพระอาจารย์มั่น หลวงปู่ชอบ หลวงปู่ขาวกับหลวงปู่หลุย ระยะหนึ่งนั้นก็ได้ลาหลวงปู่หลุย พากันเดินทางจากบ้านดงคำโพ ลัดป่าข้ามห้วยน้ำอูด ไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่น ที่วัดป่าบ้านหนองผือ ท่านบอกว่าสมัยนั้นจากบ้านดงคำโพไปบ้านหนองผือ ยังไม่มีการสร้างเขื่อนน้ำอูดขึ้นมากั้น การเดินทางไปมาระยะสองหมู่บ้านนี้ เส้นทางที่ลัดและใกล้มากที่สุด ในระหว่างทางหลวงปู่ขาวรำพึงถึงญาณของท่านพระอาจารย์มั่น ท่านทั้งสองเดินทางถึงวัดป่าบ้านหนองผือ เวลาคล้อยบ่าย มีพระรูปหนึ่งกับเณรรูปหนึ่งมารับเอาบาตรและบริขาร และก็พากันเข้าไปกราบท่านพระอาจารย์มั่นที่กุฏิ พระรูปนั้นคือครูบาล่า ก็คือหลวงปู่ล่าเขมปัตโต พอไปถึงก็ถูกท่านทักวาระจิตทันที โดยเรื่องนี้องค์หลวงตาพระมหาบัวท่านได้บันทึกไว้ดังนี้ ระหว่างทางบำเพ็ญจิตบำเพ็ญธรรมเพื่อบูชาพระคุณหลวงปู่มั่นท่าน ขณะทำความเพียรก็รำพึงในใจว่า ป่านนี้หลวงปู่มั่นคงนั่งภาวนา มองดูตับไตไส้พุงของพวกเรา ทะลุปูโปร่งไปหมดแล้ว ก่อนที่เราจะไปถึงท่าน เครื่องในในตัวเราคงไม่มีอะไรเหลือ ท่านบอก คงขยี้ขย่ำด้วยญาณท่านหมดแล้ว เป็นที่น่าสัจจันที่เป็นความจริงตามที่คิดไว้ พอไปถึงท่านก็เทศกันใหญ่เลยว่า กลัวแต่คนอื่นจะเห็นตับไตไส้พุงของตัว แต่ตัวเองไม่สนใจดูตับไตไส้พุงและจิตใจของตัวว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนั้น มัวเพลินดูเพลินฝัน เพลินคิดแต่ภายนอก ไม่สนใจคิดเข้าภายใน ภายในจิตของตัวบ้าง จะหาความฉลาดรอบรู้มาจากไหน นักปฏิบัติเราผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ ตามหลักความจริงต้องดูตัวดูใจ อันเป็นมหาเหตุก่อเรื่องต่างๆ มากกว่าดูสิ่งภายนอกหรือสิ่งอื่นใด และแสดงวิธีรักษาปฏิบัติตัว ปฏิบัติใจ ด้วยความระมัดระวังในอิริยาบถต่างๆ ด้วยความมีสติและปัญญา ระลึกรู้ไตร่ตรองในเหตุการณ์ที่มาเกี่ยวข้องกับตน ด้วยความไม่ประมาทและชินชากับสิ่งใดในแดนสมมุติ ซึ่งล้วนเป็นแดนแห่งทุกข์และความเกิดตายของสัตว์โลกทั้งมวล โดยก่อนที่หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ขาว จะมาถึงวัดป่าบ้านหนองผือ ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่า หลวงปู่มั่นบอกกับพระบ้านหนองผือว่า ท่านขาวกับท่านชอบลูกชายเราจะพากันมาที่นี่ ลูกศิษย์เราสององค์นี้ผ่านธรรมแล้ว พระเณรเราพาดูนะ สมกับคำพูดของอ้ายเท่าไหม สมัยนั้นการติดต่อสื่อสารที่บ้านหนองผือจะติดต่อกันโดยผ่านคำพูดหรือเขียนจดหมายให้คนมาส่งเท่านั้น หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ขาวไม่ได้เขียนจดหมาย หรือฝากคำกับใครมา จึงไม่มีใครรู้มาก่อนว่า ท่านทั้งสองจะเข้ามา แต่หลวงปู่มั่นกลับรู้เรื่องนี้ดี จึงบอกพระเณรให้รับทราบ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องภายในที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งสามท่านมีการติดต่อสื่อสารกันในทางในโดยเฉพาะ หลวงปู่มั่นท่านบอกพระเณรให้จัดที่พักให้กับหลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ขาว เพื่อให้ถูกอัธยาศัยของทั้งสอง องค์ท่านมอบหมายให้ท่านพระอาจารย์มหาบัวนำพาพระเณรทำที่พักให้ โดยหลวงปู่มั่นเป็นผู้ชี้จุดให้ทำที่พักด้วยองค์ท่านเอง ที่พักหลวงปู่ขาว องค์ท่านให้ทำไว้ที่ใต้ต้นหว้า ที่พักหลวงปู่ชอบให้ทำไว้ที่ใต้ต้นมะไฟ พระเณรพากันทำที่พัก2 วันจึงแล้วเสร็จ ระหว่างพระเณรทำที่พักและทางจงกรมนั้น องค์ท่านจะมาบอกให้ทำแบบนี้ถึงจะถูกจริตท่านขาว ทำอย่างนี้ถึงจะถูกจริตท่านชอบ ท่านเดินทางจงกรมทำเสร็จแล้ว องค์ท่านจะลองเดินดูความเรียบร้อย กิริยาแบบนี้ของหลวงปู่มั่นจะแสดงออกกับลูกศิษย์เพียงไม่กี่องค์เท่านั้น พระเณรรุ่นน้องจึงพากันยำเกรงหลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ขาว ตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าค่าตาตัวตนที่แท้จริง หลวงปู่มั่นบอกพระเณรไว้ล่วงหน้าว่า ลูกศิษย์เราสององค์ท่านชอบท่านขาวนี้ผ่านธรรมแล้ว องค์ท่านได้ตรวจสอบคุณธรรมหลวงปู่ขาวตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2483 ส่วนหลวงปู่ชอบขณะนั้นยังไม่บรรลุธรรมอัศจรรย์ แม้ว่าองค์ท่านเดินทางจากเชียงใหม่กลับภาคอีสานตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2483 และหลวงปู่ชอบกราบลาองค์ท่านไปธุดงค์ที่ประเทศพม่า โดยก่อนหน้าไม่นาน และต่อมาได้บรรลุธรรมอัศจรรย์ที่บ้านหนองยวง แขวงเชียงตุง ในช่วงเข้าพรรษาปีพุทธศักราช 2487 ซึ่งปีนั้นหลวงปู่มั่นจำพรรษาที่เสนาสนะ บ้านป่าโคก อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร แม้ว่าสถานที่อยู่ห่างไกลกันมาก และศิษย์กับอาจารย์ก็ไม่ได้พบปะพูดคุยสนทนาธรรมกันก็ตาม แต่หลวงปู่มั่นก็ส่งกระแสจิตถึงหลวงปู่ชอบได้ และก็ทราบด้วยญาณอันรู้แจ้งแจ่มชัดว่า หลวงปู่ชอบได้ผ่านธรรมแล้ว อันหมายถึงบรรลุธรรมอัศจรรย์เป็นพระอรหันต์แล้ว คำพูดหลวงปู่มั่นเพียงไม่กี่ประโยชน์ จึงเป็นเหตุให้พระเณรวัดป่าบ้านหนองผือ อยากพบอยากเห็นพระอรหันต์คู่งาม ซึ่งเป็นพระศิษย์อาวุโสรุ่นแรกๆขององค์ท่าน